ใครจะไปมัลดีฟ
ขอบคุณนะคะ Happy Birthday คุณมาวี โตโน่แม่ ป้า
Did the world wake up on the wrong side of bed? Sleepy eyed with a red hot pounding head. I'm surprised that we still managed to circle the sun.
นี่ Diving Center ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
We should all be dead and It's the same old tale. Shooting here and the following political trail. I
จีบได้ไหมครับเนี่ย
sit down on
พ่อ
to the comedy on Channel 4. Cloudless skies in the midday sun. Bees are buzzing now that spring is done.
จักรยาน
Birdsong flows as the tide rolls out. These memories are what summer's about. Beachside walks with a
ให้ป้าให้พี่โน่ยกตัวแล้วป้าก็ต่อยท้องพี่โน่
ไม่เอา ไม่เอา
เอา
ก่อนจะกั้นหายใจ แล้วมันจะเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าเรา S S S เบาๆ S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  มันจะเรื่อยๆ ใช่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 
อ๋อทรงตัวดี
แต่ว่าไม่ต้องยังไม่ต้องใช่ดีดีเลยพ่อเลย
ๆทรงตัวดี
ซ้ายบ้างพ่อซ้ายบ้างซ้ายบ้างซ้ายก็เหมือนกัน เยี่ยมพ่อ พ่อเตะ
ๆป้าเดี๋ยวเจ็บ วิ่งไป วิ่งไป
Lazy evenings with barbecues, blowing away all the winter.
จะไปปั่นจักรยานเล่น เตะบอลได้จริง
When the sun don't shine.
So bright, we'll find a way. We'll just wait till the morning light. You know that then I'll wake up.
เชฟพร้อมไหมคะ
เชฟโน่ได้เลยครับผม่
เชฟโน กับเชฟนิ
เชฟโน่กับเชฟต่อ
ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็กะทิค่ะ แล้วก็ อันนี้ไส้ก็คือมีมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็กะทิประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะ และส่วนตัวแป้งก็จะมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็กะทิแล้วก็น้ำใบเตย
ไฟกี่องศาก็ได้
ตอนแรกคือเปิดให้แรงสุดก่อนค่ะ แล้วก็หลีลงไฟค่อนข้างอ่อนไปถึงปานกลางค่ะ แล้วก็เคี่ยวใช่
Trail, I grab a beer and I sit down on the floor. Change it over to the comedy on Channel
ก็ค่อยใส่มะพร้าวค่ะ
I only watch
น้องจะคนไหม
ไม่
Then at least there's hope for some. Don't tell me this
ขอทำได้ไหม
forever. The weather ain't
ตอนไม่ใช้แรง
All these guys
แล้วก็ใช้มือนวดได้เลย เอามือข้างเดียวก็พอ โอเคใส่ลงไปแล้วไม่เป็นไร
ลงไปแล้วสองข้าง
แล้วเวลานวด
Channel before you lose your sense of self.
ใส่ไปไหมที่
สวยสีสวย
หน่อยหรือว่ามันพอโอเคแล้ว
กันปั้นไป
อันนี้ใหญ่ๆได้ค่ะ ก็ลงได้เลยค่ะ
ลงไปเลย อ๋อ นี่คือที่มาของคำว่าขนมต้ม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดแป้งมันลอยขึ้นแสดงว่าสุกแล้ว แล้วเราก็ตักขึ้นมาคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวก็รู้ค่ะเวลาชิม
โอ้โห
โอ้
พี่น้อง
กินเองเลยนะ
ไหนขอดูสิ ใหญ่ก็โอ้
โอ้โห ลูกนี้อิ่มเลย
มันลอยหมดแล้วเลยค่ะ นี่ถือว่าลอยแล้วได้เลยตักได้เลย หอมหอมหอม
โอเคครับพี่
โอเค แล้วเรามาเริ่มเลย
อ่ะคลุกไปด้วยคลุกไปด้วย อ่ะเราไปดู
ใส่มะเขือยิ่งอร่อยเลยตำบักหุ่งเนี่ย
Summertime, there won't be a drought.
ไม่ธรรมดา
ขนมต้ม ฟอร์มโตโน่ Nychaa
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
โอ
เย้
้ หน้าตาดูดีมาก
แผนกควบคุมอยู่ที่นี่ แม่
จ้า
Only watch it for the weather.
มาเอามาปด
นูดนูดนูด
Hope for some. Don't tell me this goes on forever.
อ่ะต้องเพิ่มอะไร
อะไร หยิบใส่มะกอก เดี๋ยวหนูตัก
อ่ะเราช่วยกันชิมนะคะ ตอนนี้เราช่วยกันชิม เพราะว่าเชฟบอกว่าไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ใส่น้ำตาลกับปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ
There's hope for some. Don't tell me this goes on forever. The weather ain't for everyone.
เอาความสุกขนาดไหนคะมีเดียมหรือว่า
ผมว่า medium medium มาพอครับ
ค่ะ
แผนกตำ
โอ๊ย โอ้ยร้อน
เอา
แผนกปิ้งย่าง แผนกปิ้งย่าง
โอ้ยน้ำลายไหล
ในมือได้ไหม
ไม่ได้
มาโชว์มาทางนี้หน่อย
ว้าว
แสนแสน
แล้วอันนี้ใส่แต่งข้างบนค่ะ
I only watch it for the weather.
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ต้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ยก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 
The weather ain't for everyone.